วันนี้เราจะทำตะโก้เปียกปูนชาโคลกันนะคะ ตอนนี้เราจะทำหน้ากะทินะคะ เมื่อกี้เราก็นึ่งมะพร้าวไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาทำหน้ากะทิใช้แป้งสองตัวนะคะ แป้งถั่วเขียวกับแป้งข้าวเจ้านะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำกะทิค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็นำไปกรองแล้วก็ตั้งไฟค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ หน้ากะทิของแอนบอกได้เลยว่าอร่อยเข้มข้นมากๆนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ พอเริ่มเป็นแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วก็จะมาใส่ในกลวยนะคะ กลวยแบบนี้หาซื้อได้ที่ Lazada หรือว่า Shopee ก็ได้แปะลิงก์ไว้ให้นะคะ เสร็จแล้วก็จะหยอดใส่ถ้วยไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำหน้าเปียกปูนชาโคลกัน อันนี้ก็จะหยอดง่ายมากๆเลยนะคะ อ่า แล้วก็มาทำหน้าเปียกปูนกันนะคะ เราจะใช้แป้งทั้งหมด สาม ชนิดนะคะ ก็จะมีแป้งข้าวเจ้า แป้งเท้านะคะ แล้วก็แป้งถั่วเขียวค่ะ แล้วก็แป้งถั่วเขียวนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตามด้วยผงชาโคลนะคะ แต่เราจะใส่น้ำกะทิไปก่อนก็ได้นะคะ อ่า ใส่แล้วก็เติมน้ำปูนใสลงไปนะคะ แล้วก็เติมน้ำสะอาดลงไป คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ตามด้วยผงชาโคลค่ะ ใส่ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ผงชาโคล ยังไงเขาสีเขาจะเข้มดำอยู่แล้วนะคะ แล้วก็กรองนะคะ กรองเสร็จนะคะ เราก็มากวนค่ะ เราจะใช้ไฟกลางนะคะ ค่อนไปทางอ่อนนะคะ พอเขาเริ่มเป็นก้อนแล้วเนี่ย ให้เราลดไฟลงมาเลยนะ เดี๋ยวเขาจะเป็นก้อนเร็วเกินไปนะคะ ถ้าเกิดว่าแห้งเร็วนะคะ เราสามารถเติมน้ำสะอาดลงไปได้ อันนี้เองก็ใช้น้ำตาลสองชนิดนะคะ ก็จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายไม่ขัดสีนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้เบาไฟอีกนะคะ อ่า แล้วก็เติมน้ำลงไปนะคะ ถ้าเกิดเขาแห้งไปเราสามารถเติมน้ำไปได้อีกนะคะ กวนไปเรื่อยๆ อ่า อันนี้ก็เริ่มจับตัวเป็นก้อนแล้วนะคะ กวนแบบเร็วๆเลยนะคะ แล้วก็ลดไฟลงมาอีกนิดนึง กวนให้เขาขึ้นเงาเลยค่ะ เนื้อสัมผัสเขาก็จะนุ่มนะคะ พอเขาเริ่มเย็นเนี่ย เขาก็จะมีความนุ่มนะคะ ละลายในปากแล้วก็เด้งขึ้นมานิดนึงนะคะ อันนี้เราก็มาหยอดค่ะ ใส่ถ้วยที่เราบีบกะทิไว้เมื่อกี้นะคะ หยอดกะทิไว้ น่ากินมากๆเลยนะคะ ละมุนมากๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่มะพร้าวลงไปค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ใครอยากได้สูตรนะคะ เดี๋ยวแปะลิงก์นะคะ สูตรไว้ให้นะ